สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเดินออกกำลังกายกันนะ ดูบรรยากาศรอบบ้านกันนะคะทุกคน เป็นไง ใบไม้เปลี่ยนสีกันหมดแล้วค่ะ นี่ ใบไม้นะคะ ก็จะเปลี่ยนประมาณนี้ เป็นยังไง สวยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินออกกำลังกายกัน ในยามเช้าเนาะ เพื่อความสดชื่น ไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วค่ะ ลดน้ำหนักสักหน่อย ไปค่ะ นี่ก็เป็นเหมือนน้ำค้างแข็งนะคะ ก็เริ่มปกคลุมความหนาวเย็น สวยไปอีกแบบเนาะ ส่วนถนนใบไม้ใบหญ้าก็ดูสวยงามนะคะ ยามเช้า หนาวหนาวหน่อยนิดนึง เช้านี้เป็นไงบ้างคะ สดใสไหม ใบไม้ก็เปลี่ยนสี และแถมสวยสดใสด้วยทุกคน ด้านล่างก็จะเป็นน้ำค้างแข็งนะคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นสีเหลืองสีส้ม สีเขียว สีแดงนะทุกคน โห บรรยายไม่ถูกเลยว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยสวยขนาดไหน อยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยกันค่ะ เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากกัน สวยมากจริงๆเลย